บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ
สวัสดีค่ะ
บางเวลา
ขณะนี้ก็เวลาเที่ยงคืน
ฉัน
5 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นคืนของวันที่ 10 สิงหาคม 2555 ค่ะ
เธอยังให้
แล้วก็เรากำลังเตรียมตัว เขาเรียกว่าคืนเหรอ จะเป็นเช้าวันที่ 11 อยู่แล้วนะคะ
ที่เกิด
เรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มาก
แต่ฉันโชคดีจริงๆ
อันนี้ก็คือห้องของเรา เราแอบซุกทำบางอย่าง น้องสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะทำของขวัญวันแม่อยู่นะคะ
เขาลงมือเลยได้ไหม
อ่ะ จัดเลยน้อง
เขาลงมือวางได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลงไปช่วย ใช่แล้ว
นี่ก็
เราจะทำ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ทิชชู่นะคะ บนไม้อัด แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่าง ซึ่งจะเป็นของขวัญวันแม่ที่เราตั้งใจทำมากค่ะ
แม่เหมือน
แม่เหมือน
สำหรับ สำหรับหนูแม่เหมือน ประตูวิเศษอะค่ะ คือสมมติว่าเราจะแบบเจอปัญหามันหนักขนาดไหนว่าเราจะรู้สึกว่าเรามืดแปดด้านเคยรู้สึกไหมคะ รู้สึกว่ามันมืดแปดด้านหรือว่าหาอะไรไม่เจอมองไม่เห็นทางออกแต่ว่าถ้าเราได้เจอแม่หรือว่าได้คุยกับแม่เราก็จะเจอประตูวิเศษนะ
ประตูฉุกเฉินโดเรมอนนะ
ใช่ใช่มันจะส่องแสงสว่าง
ประตู ทุกคนแห่ง
ถูกต้องต่อให้มืดอีก16ด้านอีก100ด้านอีก1,000ด้านแต่ว่าถ้ามีแม่อยู่ ประตูวิเศษก็จะพาเราออกไปได้ไฮโซปะล่ะ <laughs> อะไรอีกเนี่ย
เตรียมกันหลายวันค่ะ
แม่เหมือน
แม่
สุดท้ายก็อยากบอกแม่ว่า รักแม่มากๆนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากสิ่งอื่นใดก็คือว่า หนูเห็นว่าแม่ทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็เหนื่อยอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมแม่จะเป็นคนเหนื่อยง่าย ก็เลยอยากให้แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เรื่องยาก็อย่างงกนะ <laughs> กินได้ แม่จะชอบเอายาให้คนอื่นกินให้พ่อให้ลูกให้ยายให้คนอื่นกิน
ให้นะให้กินหมดเพราะ
ใช่ แต่พอถึงตัวเองป่วยก็จะไม่ค่อยกินยาเท่าไหร่ อยากให้แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพวกเราก็เป็นห่วงแม่ค่ะ
แล้วก็ อยากบอกแม่ว่ารักแม่นะคะหมาน้อยของลูก
รักแม่นะคะแล้วก็ <laughs> ขอบคุณแม่มากๆที่ดูแลเราสองคนจนเติบโตอุดมสมบูรณ์สวยงามได้ขนาดนี้ <laughs> ค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปเราสองคน ก็จะทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นลูกที่ดีของแม่
เป็นลูกที่ดีของแม่
ค่ะเป็นลูกที่บาเกาหลีต่อไปนะคะ
ลูกที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป <laughs> รักแม่มากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม
ขอบคุณค่ะ
่
บ๊ายบาย
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน
วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ตอบแทนในความหวังดี
อะไรคะ
ตอบแทนเวลาที่ให้ฉันด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้
นะคะ
เธอ
เราจะเอาสิ่งนี้ไปให้คุณแม่นะคะ แล้วก็จะมีคลิปต่อไปให้ติดตามค่ะ เป็นคลิปของวันที่เราเอาของขวัญไปให้แม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากบอกแม่ว่า 3 4 รักแม่ค่ะ